คือแบบนี้นะ ถ้าเจอโจทย์แบบนี้แล้วนะ เราต้องทำให้ตรงเนี้ยนะอัตราส่วนเป็นเศษส่วนก่อน ทั้งหมดเลย พอเราทำเป็นเรื่องเศษส่วนปั๊บเนี่ย เดี๋ยวเราจะพอมองออก นะอ่ะมาครูทำไง ตรงเนี้ยครูให้เป็น สมการที่หนึ่งและอันที่สอง แต่มันเป็นอัตราส่วนอยู่เนาะ คราวนี้ครูก็เลยต้องทำเป็นเศษส่วนก่อน เพราะนั้นสมการที่หนึ่งนะจากอันที่หนึ่งเนี่ยไอ้ต่อเนี่ยครูก็เปลี่ยนเป็นส่วนเลย x ส่วนด้วยนะครับเก้าส่วนสองเท่ากับสี่ส่วนด้วยนะครับ หกจุดเจ็ดห้า คราวนี้อ่ะใจนะ คราวนี้เนี่ยตรงเนี้ยเราใช้วิธีกลับเศษเป็นส่วนไปเลยลูกนะ ตรงนี้กลับเป็นเศษส่วนเลย ก็คือกลายเป็นเอาสองเนี่ยย้ายไปไว้ข้างบนเลย แล้วเก้าอยู่ที่เดิม กลับได้เลย เศษส่วนจับได้เลย จริงๆมันมีเหตุผลของมันแหละ แต่เดี๋ยวครูค่อยวันหลังก็แล้วกันนะ จะได้ไม่ช้าในการทำโจทย์ ตรงนี้ก็กลายเป็น สอง เอ็กซ์ ส่วนเก้า คราวนี้ไอ้แล้วตรงนี้ทำไงดี ตรงนี้นะ ตรงเนี้ยเราก็ทำเป็นไม่ให้มีทศนิยมซะ ก็เป็นสี่ส่วนด้วยหก เจ็ด ห้า พอเราเลื่อนทศนิยมไปสองตำแหน่ง เราก็ใส่ศูนย์ข้างบนไปสองตัว ถ้ากลัวเลขเยอะก็เอาเอาแม่ยี่ห้าตัดเลยก็ได้ยี่ห้ามันตัดได้ เอาแม่ห้าตัดก่อนนะอ่ะตัดก่อนให้เล็กน้อยๆก็ได้ ห้าแปดสี่สิบเป็นแปดสิบห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าเป็นสิบเจ็ดใช่ไหมห้าสามสิบห้าห้าห้ายี่ห้า อ่าโอเคเอาแม่ห้าตัดรอบหนึ่งเพราะลงท้ายด้วยห้าห้าหนึ่งห้าห้าหกสามสิบ ห้าสองสิบห้าเจ็ดสามห้านะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้เป็นสมการ สอง เอ็กซ์ ส่วนเก้าเท่ากับหก หนึ่งหกเจ็ดส่วนยี่สิบ สิบหกส่วนยี่สิบเจ็ดอันนี้เข้าใจไหม ง่ายขึ้นไหม เพราะนั้น x เป็นเท่าไหร่ สิบหก เก้า หารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณนะสิบหกคูณเก้านะส่วนด้วยยี่สิบเจ็ดใช่ไหมสองเอาลงมาหารเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สอง แปด สิบหกได้แปดส่วนสามอ่ะพอเราได้ x ปุ๊บเราก็มาหา y ต่อนี่ครูได้ x แล้วนะครูก็หา y ต่อครูขอหาอีกหน้าหนึ่งก็แล้วกัน ครูก็เขียนเป็นเศษส่วนให้ดูก่อน เป็นสองส่วนด้วยทำอย่างนี้เลยนะเนี่ยหนึ่งส่วนวงเล็บ y บวกสิบ y บวกสี่เขียนเป็นเศษส่วนซ้อนไปเลยเดี๋ยวเรากลับเศษส่วนกัน นะเท่ากับสิบส่วนหนึ่งนะสิบส่วนหนึ่งก็คือสิบนั่นแหละนะไม่ต้องไปเขียนแต่ว่าครูเขียนไว้ก่อน เสร็จแล้วครูก็กลับเศษเป็นส่วนตรงนี้ไป ก็กลายเป็นสองเล็บ y บวกสี่เท่ากับสิบ เพราะฉะนั้นหารอยู่ย้ายขึ้นไปนะคะ คูณอยู่เอาไปหารใช่ไหมกลายเป็น y บวกสี่เท่ากับสิบหารสองเป็นห้า เพราะฉะนั้น y เท่ากับห้าบวกอยู่ย้ายไปลบสี่ y เท่ากับหนึ่ง อ่ะ y เท่ากับหนึ่งแต่โจทย์โจทย์โจทย์ไม่ถามหา x กับ y นะโจทย์ถามหาอะไรเนี่ยโจทย์ถามหาว่า หก เอ็กซ์ ลบ ห้า y เป็นเท่าไหร่ใช่ไหม เพราะฉะนั้น หก เอ็กซ์ ลบ ห้า y นะครับ ก็เท่ากับหก x เมื่อกี้เราคือเท่าไหร่นะแปดส่วนสาม y คือหนึ่งใช่ไหมสาม สอง หกตัดทิ้งเป็นสิบหกลบสี่เอ้ยลบห้าเท่าที ลบห้า <coughs> ก็ข้อนี้ตอบสิบเอ็ดตอบ